สวัสดีค่ะศิ Luxsica นะคะซัมเมอร์แล้วเนาะมีใครแอบไปหั่นผมสั้นมาแบบษิบ้างนะคะ นอกจากหน้าผมที่พร้อมแล้วนะคะษิก็อยากให้สาวๆมีหุ่นสวยรับซัมเมอร์นะคะ ไปเที่ยวทะเลกันได้อย่างมั่นใจนะคะ ในชุดว่ายน้ำหรือชุดบิกินี่เนาะก็สำหรับซีรีส์ของเดือนเมษายนนี้นะคะ จะเป็นซีรีส์ในเรื่องของการฟิตหุ่นทั่วร่างเลยว่าจะเป็นแขนนะคะ หน้าท้องหรือว่าขาสามารถติดตามได้นะคะ ทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ1วิดีโอนะคะสำหรับวิดีโอแรกวันนี้นะคะ จะเป็นวิดีโอในการฝึกแขนกันก่อนเลยนะคะ พร้อมแล้วไปฝึกด้วยกันเลยค่ะ
เริ่มจากนั่งลงขาขวาอยู่ด้านในขาซ้ายอยู่ด้านนอก มือซ้ายทาบอก มือขวาแตะไว้ที่ท้องค่ะ เราจะปรับลมหายใจกัน หายใจเข้าให้รู้สึกว่าลมหายใจผ่านหน้าอก ผ่านท้องลงไปท้องพองช้าๆ หายใจออกให้รู้สึกว่าท้องยุบ หน้าอกยุบตาม ช้าๆค่ะ การปรับลมหายใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกโยคะกัน ให้เวลาตัวเองนะคะ ประมาณ 5 รอบลมหายใจ หายใจเข้าและออกนับเป็น 1 รอบค่ะ จำไว้ว่าหายใจเข้า หน้าอกพอง ท้องพอง หายใจออก หน้าอกลด และท้องลดตาม จากนั้นเลื่อนมือทั้งสองข้างค่ะ มาจับไว้ที่บริเวณซี่โครง คราวนี้เราจะหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกนะคะ ให้ท้องยุบลงไป ยุบลงไป ยุบลงไป แล้วเราล็อกท้องตรงนี้เอาไว้ เมื่อหายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง หน้าท้องเราจะไม่ขยับ มีเฉพาะซี่โครงที่ขยายนะคะ ให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆประมาณ 5 รอบลมหายใจเช่นกัน การหายใจแบบนี้เรียกว่าเป็นการหายใจแบบอุจชายีนะคะ มีเฉพาะส่วนซี่โครงที่ขยาย หน้าท้องเราจะล็อกเอาไว้ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเราเวลาที่เราฝึกโยคะที่ต้องการใช้ความแข็งแรงนะคะ จากแกนกลางลำตัว เข้านะคะ หน้าท้องไม่ขยับเลย โอเคค่ะ จากนั้นหายใจเข้ามือประสานกันแล้วยืดแขนขึ้นด้านบนค่ะ ค่อยๆก้มศีรษะลงมา ทิ้งศีรษะลงไปด้านหน้า ผลักแขนไปด้านหลัง แล้วยืดแขนตึงเข้าไว้นะคะ ค้างท่านี้เอาไว้ประมาณ 5 รอบลมหายใจสบายๆค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาที่เราหายใจเข้า หน้าท้องไม่ขยับ มีเฉพาะส่วนซี่โครงที่ขยายค่ะ เสร็จแล้วเราลองสลับมือนะคะ เมื่อสักครู่อาจจะให้มือซ้ายอยู่ด้านบน คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นมือซ้ายอยู่ด้านล่างบ้าง ค้างอยู่ในท่าเดิม 5 รอบลมหายใจเช่นกันค่ะ พร้อมแล้วหายใจเข้ากลับมาค่ะ มือซ้ายไปด้านหลัง มือขวาวางไว้ที่หัวเข่า ไม่เกร็งคอนะคะ ค่อยๆหมุนคอมองตามไปนะคะ บิดลำตัว ค้างท่าเอาไว้สักครู่หนึ่งค่ะ พยายามนะคะ ดูลมหายใจของเราให้สม่ำเสมอ สลับข้างนะคะ ด้วยลมหายใจออก หายใจเข้าแล้วยืดอกยืดคอนิดนึง หายใจออกทิ้งหัวไหล่สบายๆนะคะ บิดอีกข้างหนึ่ง ค้างท่าเอาไว้เช่นเดียวกันนะคะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง มือซ้ายเอื้อมไปจับศอกขวา แล้วค่อยๆดึงศอกขวาให้เข้ามาอยู่ใกล้กับตรงกลางศีรษะมากที่สุด ถ้าเรารู้สึกว่าแขนมาแล้วทำให้เราต้องกดคอ ผ่อนแขนออกไปได้นะคะ เอาให้เราสบาย ทิ้งมืออีกข้างหนึ่งลงไปหลังศีรษะสบายๆเลยค่ะ สลับข้างกันนะคะ มือขวาค่ะ จับศอกแล้วดึงแขนซ้ายนะคะ เข้ามาใกล้กับบริเวณศีรษะ เงยหน้าไว้นะ ไม่ก้มศีรษะเราลงไป ค้างท่าไว้ค่ะ สบายๆ เก็บซี่โครงลงไม่แอ่นท้อง เปลี่ยนท่านะคะ มือซ้ายเอื้อมไปจับศอกขวา แล้วให้มือซ้ายเอื้อมไปจับจากข้างหลังนะคะ แบบนี้ ถ้าไม่ถึงใช้ผ้าหรือเชือกให้มือข้างบนจับเอาไว้ก่อน แล้วมือข้างล่างเอื้อมมาจับเชือกเอาแบบนี้นะคะ ค้างท่าเอาไว้สักครู่หนึ่ง ท่านี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนอกโดนแอ่นไปด้านหน้า สิ่งที่เราต้องทำก็คือเก็บอกเข้ามานะคะ ไม่ดันตัวออกไป สบายๆค่ะ เราจะรู้สึกยืดตึงมาก สลับข้างกันนะคะ ให้มือซ้ายอยู่บน มือขวาอยู่ล่าง เหมือนเดิมเลย ถ้าไม่ถึงเอื้อมไปหยิบผ้านะคะ แล้วค้างท่าไว้ เราจะรู้สึกเลยว่ามันจะมีข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยที่ตึงกว่าอีกข้างหนึ่ง โอเค คลายมือนะคะ เอื้อมมือเดินไปด้านหน้าค่ะ สบายๆ ทิ้งศีรษะลงไปนะคะ ให้เรารู้สึกสบายแล้วก็ให้มือจิกที่พื้นเอาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อยืดแขนของเราให้ตึง ค้างเอาไว้แป๊บหนึ่ง ถ้าศีรษะไม่แตะถึงพื้นไม่เป็นไรนะคะ ยืดได้เท่าที่เรารู้สึกตึงค่ะ หายใจเข้ากลับมา มือวางด้านหลังนะคะ ปลายนิ้วมือหันไปด้านหน้าแบบนี้แล้วยกสะโพกลอยขึ้นค่ะ ตามองเพดาน ค้างท่าเอาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เป็นการยืดนะคะ ข้อมือไปในตัว หายใจออกลดสะโพกลงค่ะ หันหน้าไปด้านหน้าของแมทนะคะ มือวางตรงกับหัวไหล่ หัวเข่าวางตรงกับสะโพก หงายฝ่ามือขึ้นมาเป็นท่าวอร์มฝ่ามือแบบนี้นะคะ โยกตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย ถ้ารู้สึกว่ายังตึงไม่พอ แต่ถ้าตึงพอแล้ว อาจจะให้แค่หงายเอาไว้เฉยๆก็ได้นะคะ ค้างท่าไว้แป๊บหนึ่ง อย่าลืมหายใจค่ะ สลับท่านะคะ ท่าต่อไปค่ะ หันฝ่ามือเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ หายใจออก เราอาจจะค่อยๆหย่อนสะโพกลงไปด้านหลัง หาส้นเท้าช้าๆ ให้ยืดข้อมือให้ตึงนะคะ ค้างเอาไว้พร้อมกับการหายใจสม่ำเสมอของเราค่ะ หายใจยาวๆ โอเค กลับมาหน้าตรงนะคะ อยู่ในท่า Tabletop Pose เหมือนเดิม พร้อมแล้ว หายใจเข้านะคะ หย่อนหน้าท้องตามองด้านหน้าค่ะ ท่าวัว หายใจออกโก่งแผ่นหลัง ท่าแมว เข้าตามองด้านหน้า ท่าวัวค่ะ หายใจออก ท่าแมว ดันหลังของเราขึ้นไป เข้าค่ะ ตามองด้านหน้า พร้อมกับหย่อนหน้าท้อง หายใจออก เก็บทุกอย่าง หลังโก่ง เข้า ตามอง ออก หายใจเข้า ช้าค่ะ แต่สม่ำเสมอ และออก หายใจเข้าค่ะ กลับมาหน้าตรงนะ แล้วก็ยกหัวเข่าลอยขึ้นมาแบบนี้ ค้างท่าเอาไว้นิดหนึ่งนะคะ ยกหัวเข่าให้ลอย หัวเข่าเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับระดับส้นเท้านะคะ ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไร เกร็งหน้าท้องเอาไว้ พร้อมแล้วหายใจเข้าดันสะโพกดันตัวขึ้นไปด้านบนค่ะ อยู่ในท่า downward facing dog นะคะ ท่าสุนัขก้ม ค้างเอาไว้ในท่าสุนัขก้มสักครู่นะคะ ประมาณ 5 รอบลมหายใจค่ะ หายใจสบายๆนะคะ พร้อมแล้วหายใจเข้ายืดลำตัวมาด้านหน้าค่ะ อยู่ในท่าแพลงก์ เราจะค้างอยู่ในท่าแพลงก์นะคะ ประมาณ 20 วินาทีค่ะ นับในใจไป ระหว่างที่เราอยู่ในท่าแพลงก์สิอยากให้สาวๆสังเกต alignment ของตัวเองนะคะ นิ้วมือกางออกนะคะ กระจายน้ำหนักให้ทั่วฝ่ามือ เราจะได้ไม่ปวดข้อมือหลังจากนี้ ดันส้นเท้าไปด้านหลังให้สุด รู้สึกว่าตึงนะคะ บริเวณเอ็นร้อยหวาย ศีรษะนะคะ ผ่อนสบายๆ ไม่เกร็ง ไม่เงยหน้ามองตรงเกินไปนะคะ เก็บหน้าท้องเอาไว้ หลังของเราเนี่ยควรจะเป็นแนวเดียวกันนะคะ ยาวลงไปตั้งแต่หัวไหล่จนถึงส้นเท้านะคะ อาจจะยกเว้นก้นนิดนึงนะ <laughs> ใครมีก้นก้นก็จะโด่งขึ้นมานะคะ นับในใจนะคะ พยายามนะคะ ไม่หย่อนตัวเองลง แล้วก็ไม่แอ่นก้นขึ้นไปนะคะ พร้อมแล้วหายใจเข้ากลับมา โอเค อยู่ในท่า downward facing dog นะคะ หายใจเข้าค่ะ ยืดลำตัวไปด้านหน้า ทีนี้เราจะวางข้อศอกลงไปค่ะ เป็น shoulder plank นะคะ ค่อยๆสไลด์ตัวเองลงไปนะคะ ให้ลำตัวเราขนานกับพื้น มือบีบเข้าหากันนะคะ มือที่วางอยู่นะคะ จะเป็นทรงสามเหลี่ยมตั้งแต่ข้อศอกไปจนถึงนิ้วมือ บีบมือไว้ค่ะ แขนเราจะได้ทำงานไปในตัว หน้าท้องก็จะได้ทำงานในตัวเช่นเดียวกัน alignment ของเราให้รู้สึกว่าเหมือนมีคนดึงทั้งศีรษะและส้นเท้าเราไปคนละทิศทางนะคะ ให้เรารู้สึกตึงแบบนั้นเลย ค้างเอาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ 20 วินาทีเช่นเดียวกันค่ะ หายใจนะ สาวๆอย่าลืมหายใจนะคะ หายใจให้สม่ำเสมอ ไม่กลั้นลมหายใจ พร้อมแล้วคลายมือออกนะคะ แล้วจากท่านี้นะคะ เดินเท้าเข้ามาหาลำตัวก้นโด่งขึ้นไปอยู่ในท่า Dolphin Pose นะคะ หรือปลาโลมา ต้นแขนเรายังวางอยู่ที่พื้นเหมือนเดิม ไม่ขยับไปไหน ทิ้งลำตัวทิ้งศีรษะลงไปค่ะ สบายๆ ส้นเท้านะคะ ไม่ถึงไม่เป็นไร ท่าต่อไปนะคะ จะเรียกว่าเป็นท่า side plank แบบไม่เต็มนะคะ คือเราจะยังวางข้อศอกของเราอยู่ที่พื้น เอียงลำตัวไปทางด้านซ้าย ให้ขาทั้งสองข้างของเราวางทับกันอยู่ในแนวเดียวกัน แล้วยืดแขนขวาขึ้นด้านบน ใครที่รู้สึกว่าตึงคอมากไปไม่ต้องมองข้างบนนะคะ ทิ้งศีรษะมองมาด้านล่างได้ พยายามนะคะ ดันก้นกบ ดันสะโพกขึ้นไปด้านบนเป็นแนวตรงๆ จินตนาการว่ามีกระจกหนีบเราอยู่จากทั้งสองทิศทางหน้าและหลัง สลับข้างนะคะ วางข้อศอกลงในแนวเดียวกัน แล้วค่อยๆค่ะดันสะโพกขึ้นไปก่อน ตามด้วยมือ อย่าลืมนะคะ มองไม่ไหวไม่ต้องมองมือด้านบนค่ะ มองมือด้านล่างเอา เพราะว่าเราไม่ได้มาบริหารคอนะคะ เราบริหารแขนอยู่ตอนนี้ ค้างท่าไว้สักครู่หนึ่งค่ะ พยายามนะคะ ให้ตัวเป็นระนาบเดียวกัน ก้นไม่โด่งไปข้างหลัง หรือว่าไม่แอ่นไปด้านหน้า เสร็จแล้ววางมือลงนะคะ กลับไปอยู่ในท่า downward facing dog ค่ะ ทิ้งศีรษะสบายๆ พักในท่านี้สักครู่หนึ่งค่ะ หายใจเข้านะคะ และออกให้สม่ำเสมอกัน ไม่ฝืนลมหายใจค่ะ จากนั้นยืดลำตัวมาด้านหน้าค่ะ ค่อยๆเดินมาด้านหน้าแบบนี้ทีละก้าว กางขาออกให้กว้างที่สุดนะคะ นั่งยองๆลงไปนะคะ แล้วใช้ข้อศอกดันเข่าทั้งสองข้างออก มือพนมเอาไว้ตรงกลางแบบนี้ มาลาสนะนั่นเองค่ะ ค้างท่านี้เอาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ มาลาสนะจะช่วยเปิดสะโพกของเราเตรียมความพร้อมสำหรับท่าต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ บาคาสนะยืดแขนทั้งสองข้างขึ้นด้านบน มือวางลงไว้ด้านหน้านะคะ แล้วขยับเท้าทั้งสองข้างเข้าหากันแบบนี้ หายใจเข้าค่ะ ยืดแขนขึ้น หายใจออกวางลง หายใจเข้าค่ะ ยืดส้นเท้า ยืดลำตัวถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า เหลือแต่ปลายเท้าแล้วกลับมา หายใจเข้าค่ะ ทำซ้ำ ยืดแขนขึ้น หายใจออกวางลง หายใจเข้าค่ะ ยืดส้นเท้า ยืดลำตัวถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า เหลือแต่ปลายเท้าแล้วกลับมา หายใจเข้าค่ะ ยืดแขนขึ้น หายใจออกวางมือลง หายใจเข้าค่ะ ยืดส้นเท้า ไปด้านหน้าแล้วยองยกขาขวาขึ้นมาข้างหนึ่งค่ะ วางลงไป ขออีกนะคะ หายใจเข้ายืดแขนขึ้น หายใจออกวางมือลง หายใจเข้ายืดส้นเท้า หายใจออกไป ลองโยกขาซ้ายขึ้นมาดูข้างหนึ่งค่ะ ให้ใกล้ก้นมากที่สุดแล้ววางลงไป ทีนี้เราจะลองยกทั้งสองข้างขึ้นนะคะ หายใจเข้ายืดแขน ออกมือวางให้ตรงรักแร้ แล้วยืดไป ยืดไป ยืดไป จนกระทั่งรู้สึกเท้าเบาและลอยขึ้นมา ลองค้างท่าเอาไว้ดูนะคะ 3 2 1 กลับลงมาวาง อีกทีหนึ่งนะคะ รอบสุดท้าย หายใจเข้ายืดแขน หายใจออกวางมือลง หายใจเข้ายกส้นเท้า ยืดลำตัวไปด้านหน้า ยืดไป ยืดไป ลอย แล้วค้างท่าไว้ 1 2 3 4 ดีดตัวไปด้านหลังเลยค่ะ 5 กลับลงมาในท่าจัตุรังคะ วางลำตัวตัวเองลงไป หายใจเข้าค่ะ ยืดลำตัวขึ้นมาอยู่ในท่าสุนัขแหงน upward facing dog หายใจออกค่ะ กลับไปในท่าสุนัขก้ม downward facing dog พิงศีรษะสบาย หายใจเข้าค่ะ ค้างเอาไว้ในท่านี้สักครู่หนึ่งนะคะ ปรับลมหายใจให้กลับมาสม่ำเสมอเหมือนเดิม ถ้าเปิดอกเปิดไหล่ เอียงลำตัวออกไปทางขาซ้ายให้ขาขวานะคะ ไปวางไว้ด้านหลังขาซ้าย แล้วยืดแขนขึ้นด้านบนแบบนี้ ยืดสะโพกดันลำตัวขึ้นไป ทิ้งศีรษะสบายค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง สลับข้างกันนะคะ เอียงลำตัวมาค่ะ ทางด้านขวา ขาซ้ายไปวางข้างหลัง ยืดลำตัวขึ้น ยืดแขนขึ้น เปิดอกเปิดไหล่ค่ะ ค้างเอาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ พร้อมแล้วหายใจออกกลับมาตรงกลาง ค่อยๆวางหัวเข่าลงไป วางสะโพกลงไป เหยียดมือไปด้านหน้า วางศีรษะลงนะคะ อยู่ในท่าชาวโพสหรือว่าท่าเด็ก พักอยู่ในท่านี้สักครู่หนึ่งค่ะ หายใจเข้ากลับขึ้นมานะคะ นั่งทับส้นเท้า มือยื่นไปด้านหน้าหันหลังมือเข้าหากันค่ะ ให้มือขวาอยู่ด้านบน มือซ้ายอยู่ด้านล่าง ประสานมือเข้าหากันแล้วดึงมือทั้งสองข้างเข้าหาลำตัว เปิดออกไปแบบนี้ค่ะ เป็นการคูลดาวน์นะคะ กล้ามเนื้อไหล่ กล้ามเนื้อต้นแขนที่เราได้ใช้ไปเมื่อสักครู่นี้ หายใจเข้ากลับมานะคะ สลับข้างกันค่ะ มือซ้ายอยู่ด้านบน มือขวาอยู่ด้านล่าง ประสานมือแล้วดึงเข้าหาลำตัวยืดไปด้านหน้าแบบนี้ค่ะ หายใจเข้ากลับมานะคะ ถ้ายืดไหล่นะคะ มือซ้ายค่ะ ยืดผ่านแขนขวาไปแล้วใช้แขนขวาเรานะคะ เป็นตัวดันไหล่ ดันทุกอย่างเข้าหาลำตัว สลับข้างนะคะ แขนซ้ายดัน แขนขวายืดบ้าง ปรับลมหายใจตลอดเวลา พร้อมแล้วนะคะ หมุนหัวไหล่เล็กน้อย ยืดมือไปด้านหลังประสานมือกัน แล้วผลักฝ่ามือขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ ให้เรารู้สึกสบายๆ ยืดหัวไหล่นิดนึง หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกค่ะ มือวางลง หลับตาลงสักครู่นะคะ ปรับลมหายใจให้เป็นปกติค่ะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบเหมือนเดิมแล้วค่ะ สาวๆทำได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ก็หวังว่านะคะ ทั้งสัปดาห์นี้จะนำท่านี้นะคะ ไปฝึกเอาเนาะ เป็นสัปดาห์แห่งการฝึกแขนนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันนะคะ ในท่าฝึกชุดต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ